ที่เจ๋งอย่างหนึ่งก็คืออะไรรู้ทุกคนแม่งหอมจัดแม่งหอมเหมือนลูกอมเลยอะขนมมันคือขนมเลยเว้ย เหมือนอะไรเหมือนเยลลี่เหรอเออไม่หอมกว่าเยลลี่อีกนะหอมแบบหอมฟุ้งเลยอะมันหอมจริงนะเว้ยปลามันชอบเปล่าวะปลามันต้องขาวๆอะอันนี้มันหอมหอมคนอะหรือว่ามันคือลูกอมวะเดี๋ยวลองชิมกัน ก็ไม่มีรสชาตินะ
หมาไม่แตะ
อันนี้เป็นเหยื่อยางแบบว่ายืดยืดยืดมันยืดนะทนแน่นอนบอกเลยว่าใช้คุ้มมาตัวเดียวถ้าไม่ขาดนะดูความยืดของมัน เหยื่อยางยืดไปไปสำรวจหมายแล้วกันวันนี้เป็นหมายที่เราผ่านมาเจอแล้วแม่งตาตึงใจกูมากแม่งสวยจัดๆอันนี้มันเหยื่อมันค่อนข้างเบานะเราจะเล่นแบบว่า Texas rig แล้วกันอุปกรณ์วันนี้เราก็นี่ครับคันบิลลิ่งรุ่นรีแลกห้าท่อนห้าท่อนเน้นพกพา เอ๊ะ เอาผิดด้านผิดด้าน คันห้าท่อนดึงดึงดังดังแล้วก็รอกที่เราจับคู่ก็จะเป็นซีเซอร์แมนซอรี่โปรนะฮะ